สวัสดีครับผมโรงงานทำบอลประตู Chanel ครับ เมื่อนี้นะครับผมสิพามาใส่ บังลั่นครับผม บังลั่นฝนตกใหม่นะครับ ใส่เอียนครับผม เหยื่อผมนะครับ ก็จะเป็นปลาย่างครับผม ปลาย่างก็ได้นะครับย่างแล้วก็มา ตำตำตำให้ละเอียดจักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มาใส่ บังลั่นเลยครับ นี่เอาเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้ผมเอามา อันนี้ไว้ซื้อ เดี๋ยวหาไม้เงี้ยให้มันเข้าไปข้างในครับ ผมใส่ท่อสองนิ้วครึ่งนะครับ แบบใหญ่เลย เพราะว่า ง่าผมสั่งมา ใส่ขนาดสองนิ้วครึ่งครับ เอาเข้าไปนะครับ ปลาแบบลายครับพี่น้องอยู่ในนา มันแล่น ฝนตกปลาบืนครับ ปลาเลี้ยงบ่ปลาดุก เบิ่งครับนี่ ผมคิดว่าปลาดุกเลี้ยงนี่นะ เพราะมันออกมาจากบ่อครับ นี่ตอดกินอยู่มือเลย นี่ครับ เลี้ยงไว้บ่ออยู่ข้างบ้านครับฝนตกแล้วบ่อน้ำมันท่วมมันลงหันครับ เดี๋ยวผมพาไปใส่ ปังลั่นเลยครับผม บ่ลีลานะครับ เหยื่อผมเฮ็ดแบบสบายสบายนะครับบ่ได้หาเหยื่อดี ก็ย่างปลาใส่ซื่อครับ ตัวไหนล่ะ ตัวนี้นะครับ เอาเสียมเนี่ยทางลงเลย นี่เรียบร้อย แล้วก็นี่นะครับ ไปใส่กันเลยครับ คันปกติที่ผมใส่แบบดีๆนะครับผมก็สิ ฝักเหยื่อใส่อัน ดินโพ่นครับผม ใส่ดินโพ่นแล้วก็ลูบปากมันนะครับ โอ้ ปักเหยื่อใส่ดินโพนแล้วก็ลูบปากมันแล้วก็เอาเหยื่อเข้าไปข้างในน้ำนะครับ เขาดีครับผมสูตรนี้ แต่ว่านี่ผมทดลองย่างปลาใส่นะครับผมก็บ่เคยใส่ สูตรนี้นะครับเห็นคนหลายคนเฮ็ดอยู่กะ เขาดีของเพิ่นอยู่เดะล่ะ หรือเอียนหลายก็บ่รู้ ครับ เลิกโพด ผมก็ย่างลงน้ำประมาณ เลิกประมาณ จัก เข่าครับฮอดเข่านะครับ แล้วก็ลูบครับผม ลูบให้มันเป็นคลองจักหน่อยนะครับ ให้หน้ามันเรียบๆครับผม แล้วก็เสียบใส่เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะครับ นี่ครับผม ใส่เรียบร้อย นะครับ ให้ลอยหน่อยนึงนะครับ ใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนี่นะครับโอ้ย มื้อนี้ได้ บังลั่นมาสี่หลังครับผม ครับ หลังนี้เพื่อนใส่เหยื่อนะครับ เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งมาใส่หนีเลยครับ หมอง ผมเคยมาขุดเอียน โอ้ห้อยผมขุดไหม เป็นหลุมเลย เบิ่งว่าสิมีบ่นะครับ บ่หกปานใดแต่ว่าน่าจะมีนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าสิมีเอียนเขาบ่ ครับ ไปน้องหน่อยครับผม มันทาเอียนไปโฮมอยู่หันครับ เพราะว่าช่วงมันแล้งเห็นหูมันไหลครับ นี่นะครับ จากสีไข่เนี่ยเนาะครับ คันมีเอี้ยนก็มองนี้นะครับมองโฮม มันก็สิเขามามองเดียว มันหากินนะครับฝนตกไหม คาดว่ามืออื่นหาจะได้นะครับ อันนี้ อี พี นี่ผมเฮ็ดเป็น อี พี ใส่เอียนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดเป็น อี พี สอง ก็รอติดตามเลยนะครับ เดี๋ยวจะลงติดต่อกันครับผม จึงได้ถ้าใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ครับบังลั่นของเรา ปีนี้เศร้าใส่เลยเด้อครับ รอปีหน้าครับผมไว้ให้ปลามันไข่ บังลั่นหลังสุดท้ายครับผมน้องนี่ใส่สามหลังเลย มีตัวเป็นโดนครับผม เหยื่อปลาปิงนะครับ หมดแบบนี้นะครับ ใส่มือเดียวครับผม ก็สียุ่งยากจักหน่อย กรอกน้ำมันใส่ ไข่มันข้าวมันไม่กินก็ หาเองนะครับเอียน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวรออีก อี พี สองนะครับผมสิพามายามครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าใครมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผม ก็สวัสดีครับผมครับ มารอลุ้นว่าครับจะได้จักโต ไปแล้วครับ